สวัสดีครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆ จะนำพาเพื่อนๆ มาดูข้อผิดพลาดนะครับ ในการเสียบยอดทุเรียนนะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคและข้อปฏิบัติต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆควรหรือไม่ควรในการเสียบยอดนะครับ มีความสำเร็จก็ต้องมี ความผิดพลาดนะครับ เชิญรับชมครับ มาครับ มาดูทุเรียนเสียบยอดกันนะครับ มาดู ความผิดพลาดนะครับ พลาดนะครับ รอบนี้นะครับ พลาดตรงไหนมาดูครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ผม ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เลยทำการ เสียบยอดตอนเที่ยงนะครับ แต่ตอนเที่ยงที่ผมเสียบนะครับ อากาศนะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับ ฝนตกติดต่อกันสิบวันนะครับ ที่ผมมาเสียบนะครับ ฝนตกหนักนะครับ เพื่อนๆไม่ ไม่ควรเสียบยอดนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ฝนตกหนักนะครับ อากาศปิดนะครับ ต่อมานะครับ ก็เชื่อมโยงจากฝนตกหนักนะครับ พื้นที่ที่ผมเสียบนะครับ เป็นที่ลุ่มนะครับ ที่ต่ำนะครับทำให้น้ำทะลักเข้ามา ท่วมบริเวณพื้น ข้างล่างถุงนะครับทำให้ต้นทุเรียน ดูดความชื้นนะครับ ดูดน้ำมันเยอะนะครับ ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ นี่นะครับ ทำให้เกิดเชื้อรา ขึ้นมาที่ยอดนะครับ ถ้าเชื้อราขึ้นมาที่ยอด จบนะครับ เสียบยอดทุเรียนนะครับ ทำไมเชื้อราจึงขึ้นมาบนยอดได้นะครับ รอบนี้นะครับ ก็เกิดจาก ความผิดพลาดและความประมาทของผมเองนะครับ ความผิดพลาดอะไรคือ ความผิดพลาดนะครับ ผมปล่อยให้เชื้อร้ายเข้ามาในถุงนะครับ ผมประมาทนะครับ ไม่ได้ใส่ เชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปนะครับก่อนเสียบนะครับ นี่นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาไตรโคเดอร์มาไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องหา ยาฆ่าเชื้อราต่างๆนะครับ เป็นต้องเป็นยาเคมีนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้ใช้ยาเคมีนะครับ ผมใช้ไตรโคเดอร์มาตั้งแต่ เริ่มต้นเพาะเมล็ดนะครับ นี่นะครับ ความผิดพลาดนะครับ ผมเคยเสียบ สามร้อยต้น ไม่ติดแค่เจ็ดต้นนะครับ ปกติก็จะติดหมดนะครับแต่มารอบนี้นะครับ สี่ถุงก็ถุงละสามสิบนะครับ สาม หก เก้า สิบสองครับ สิบสองตอนนี้ ผมว่า ติดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ติดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับต้นที่ติดก็มีครับเพื่อนเพื่อนๆน่าจะมองเห็นนะครับ อ่านั่นนะครับ อ่านี่ก็ติดนะครับ ดูนะครับ ถ้าใบร่วงแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับเสียบยอดถ้าใบร่วงลงไปนะครับ จะเกิดเชื้อราทันทีนะครับ ที่ผมสังเกตจากประสบการณ์นะครับ ถ้าเสียบยอดแล้ว ใบตัวนี้นะครับร่วงนะครับ ปรากฏว่าความชื้น ในถุง เยอะนะครับความชื้นในดินที่ต้นทุเรียนเยอะเกินไปนะครับ หรือว่าเปียกน้ำเกินไปนะครับทำให้ใบร่วงนะครับทุเรียนเขาจะทิ้งใบนะครับ นี่ครับข้อผิดพลาดนะครับพาให้เพื่อนๆชมนะครับและ จะแชร์ประสบการณ์นะครับ ข้อผิดพลาดที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามืออาชีพนะครับการเสียบยอดทุเรียนนะครับ ครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆก็จากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พามาชมทุเรียนเสียบยอดกันนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ